เมื่อผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีเธอควรเลิกใส่แว่นสายตายาวล้าสมัยอีก แว่นสายตายาวแฟชั่นรุ่นนี้เลนส์และขาแว่นประดับด้วยเพชรใส่แฟชั่นและดูอ่อนกว่าวัย กันแสงสีน้ำเงินสวยงามและใช้งานได้จริง น้ำหนักเบาไร้ความรู้สึกใส่สบายตลอดทั้งวัน เลนส์มัลติโฟกัสมองของไกลและใกล้อันเดียวก็พอเมื่อผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีเธอควรเลิกใส่แว่นสายตายาวล้าสมัยอีก แว่นสายตายาวแฟชั่นรุ่นนี้เลนส์และขาแว่นประดับด้วยเพชรใส่แฟชั่นและดูอ่อนกว่าวัย กันแสงสีน้ำเงินสวยงามและใช้งานได้จริง น้ำหนักเบาไร้ความรู้สึกใส่สบายตลอดทั้งวัน เลนส์มัลติโฟกัสมองของไกลและใกล้อันเดียวก็พอเมื่อผู้หญิงอายุ สี่สิบ ปีเธอควรเลิกใส่แว่นสายตายาวล้าสมัยอีก แว่นสายตายาวแฟชั่นรุ่นนี้เลนส์และขาแว่นประดับด้วยเพชรใส่แฟชั่นและดูอ่อนกว่าวัย กันแสงสีน้ำเงินสวยงามและใช้งานได้จริง น้ำหนักเบาไร้ความรู้สึกใส่สบายตลอดทั้งวัน